สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเอเลดี้ผีแดงในช่วงเรื่องเล่าข่าวแมนยูกันเหมือนเดิมนะจ๊ะลอรี่วิทเวลนะคะเขาได้พูดถึงเกี่ยวกับดีลของไทเรลมาเลเซียว่าแต่ผมชื่ออะไรกันแน่นะไทเรลตายเร็วตีเร็วว้าวเอาไปว่าเดี๋ยวเปิดตัวแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีแล้วก็มาสรุปว่าจะชื่ออะไร ก็พูดคุยเกี่ยวกับดีลของมาเลเซียนะคะว่าเขาเนี่ยไม่รู้สึกแปลกใจเลยหากจะมีการประกาศในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ซึ่งตอนนี้ลียงได้ถอนตัวออกจากการแข่งขันไปแล้วนะหลังจากยอมรับว่าแมนยูเนี่ยคือจุดมุ่งหมายของนักเตะเอ้าก็ใช่สิก็เขาบอกอยู่ว่าเขาจะมาแมนยูจ้า ผู้สื่อข่าวจากสกายสปอร์ตนะคะได้ระบุเอาไว้ว่าทีมงานเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจอย่างมากเลยนะกับรูปแบบการฝึกซ้อมของเทนฮากนะและรู้สึกได้ว่าเทนฮากเนี่ยได้แสดงความสามารถในการฝึกสอนและปรับปรุง dynamic สำหรับแมนยูมีความเชื่อกันว่าการปรับสภาพเนี่ยจะเป็นแนวทางของแคมเปญล่าสุดและแมนยูจะมีการเล่นทางเทคนิคที่มากขึ้นและกรอบยุทธวิธีที่ชัดเจนของเขาดีใช่ป่ะนอกจากนี้นะคะเขายังระบุอีกว่าเทนฮากเนี่ยต้องการให้การโอนย้ายของนักเตะแมนยูเนี่ยเสร็จสิ้นสมบูรณ์ก่อนที่ทีมจะบินไปทัวร์ปรีซีซั่นในวันที่ 8 กรกฎาคมนี้นะจ๊ะและได้พูดถึงคริสเตียน อีริคเซนว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจแหละว่าจะยอมรับข้อเสนอจากแมนยูหรือว่าจะอยู่ต่อกับเบรนท์ฟอร์ดดีแต่เชื่อว่ามันยังมีข้อเสนอจากสโมสรอื่นๆอีกมากมายเลยที่เขายังต้องตัดสินใจริชาร์ดเฟย์ค่ะออกมารายงานว่ามีแหล่งข่าวใกล้ชิดกับเซอร์คิโอโรเมโรนะคะบอกว่าเขาเนี่ยสนใจที่จะกลับมาที่แมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้เลยนะจ๊ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโรเมโรเนี่ยนะเขายังคงรักในแมนยูมากและเขาพร้อมที่จะกลับมาเสมอเลยนะหากมีข้อเสนอที่เหมาะสมให้กับเขาอ๋ออันนี้ก็อ่อยมาแล้วนะคะมันก็อยู่ที่ทีมงานเทนฮากแล้วแหละว่าจะสนใจไหมแต่ถ้าได้กลับมาเนี่ยเชื่อว่าเด็กผีเนี่ยเฮฮาเลยนะเพราะผีหลายๆคนนี่ก็รักเขามากเลยนักข่าวบราซิลนะคะได้รายงานในเรื่องของอันเดรส เปเรล่าค่ะเขาบอกว่าเนี่ยเปเรล่าเนี่ยยืนยันเลยนะว่าอยากจะอยู่กับฟลาเมงโกต่อเพียงแต่ว่าการตัดสินใจใดๆเนี่ยเขาไม่สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะเป็นคนตัดสินใจเรื่องเหล่านี้ แน่นอนผมต้องการอยู่ต่อแต่ลมหายใจมันไม่ใช่ของผมผมจะดูว่าอะไรดีที่สุดสำหรับผมและสโมสรตอนนี้เปเรล่าเองอะค่ะเขาก็หมดสัญญายืมตัวกับฟลาเมงโกแล้วแล้วก็อยู่ในช่วงของการพักร้อนเมื่อกลับมาที่สโมสรแล้วคงจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับฟูลแลมอีกทีหนึ่งอะที่ต้องการดึงตัวเขาไปร่วมทีมเปเรล่าเนี่ยตามที่เอ๊เคยรายงานไปแล้วนะคะว่าฟูลแลมเนี่ยยื่นข้อเสนอมาที่10ล้านปอนด์และแมนยูพร้อมรับข้อเสนอด้วยเพียงแต่ตอนนี้รอให้นักเตะเป็นคนตัดสินใจสำหรับเมื่อคืนนี้นะคะแฟรงกี้ เดอ ยองนั้นก็สร้างความฮือฮาให้กับแฟนผีอย่างเราๆทำไมล่ะก็ไปเปลี่ยนโปรไฟล์ใน IG ส่วนตัวป่ะก่อนหน้านี้มันจะมีแอดบาร์เซโลนาแต่ณนาวคืออะไรโลงจ้ะยังไงอย่าลั่นนะอย่าลั่นนะ เหลือแค่รอประกาศอย่างเป็นทางการอย่างเดียวค่ะยังไงก็อดใจรอกันอีกนิดเดียวนะจ๊ะแฟนผีจ๋า เอมี Instagram Facebook TikTok YouTube ชื่อ เลดี้ ผีแดงฝากกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ วางลิงก์ทุกช่องทางให้แล้วใน description จิ้มลิงก์กันเลย หรือใครอยากพูดคุยกับเอเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้ที่ @lady99 นะคะคิดเห็นอย่างไร
Okay.
คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันบ้างใต้คลิปนี้เลย ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ